โปรแกรมแข่งขันแบดมินตันโธมัสคัพและอูเบอร์คัพ รอบ แปด ทีมสุดท้าย ทีมหญิงอูเบอร์คัพ วันที่ สอง พฤษภาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีคอร์ตหนึ่ง จีนพบเดนมาร์ก คอร์ตสอง ญี่ปุ่นพบอินเดีย ทีมชายโธมัสคัพ เวลา สิบหกนาฬิกาคอร์ตหนึ่ง จีนพบอินเดีย คอร์ตสอง ญี่ปุ่นพบมาเลเซีย ทีมหญิงอูเบอร์คัพ วันที่ สาม พฤษภาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีคอร์ตหนึ่ง อินโดนีเซียพบทีมชาติไทย คอร์ตสอง ไต้หวันพบเกาหลีใต้ ทีมชายโธมัสคัพ เวลา สิบหกนาฬิกาคอร์ตหนึ่ง ไต้หวันพบเดนมาร์ก คอร์ตสอง เกาหลีใต้พบอินโดนีเซีย ช่องถ่ายทอดสด คอร์ตหนึ่ง สโปทีวี คอร์ตสอง ทูสปอร์ตเจ็ด สโปทีวีสอง